เขาบอกว่าความเป็นเลิศเนี่ยนะฮะหรือว่า excellent เนี่ยนะ ไม่ได้มาจากการทำงานหนักอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของการผสมผสานการทำงานอย่างชาญฉลาดนะครับ การเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเอง การมีวิธีการในเชิงกลยุทธ์ในการรับมือกับความท้าทายในชีวิต การเข้าใจความเสี่ยงนะฮะการทำ risk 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 mitigation plan นะครับ และต่างๆอีกหลายอย่างที่จะคุยกันในหนังสือเล่มนี้นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ คัมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสี่ Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง สิบ Event ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ทักทายทุกท่านในตอนที่ผมชอบมากประจำสัปดาห์นั่นก็คือตอนสรุปหนังสือนั่นเองนะครับ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ทำซีรีส์นี้มาเนี่ยนะครับตอนสรุปหนังสือเนี่ยเป็นตอนที่รู้สึกว่า มีความหมายกับผมมากในแง่มุมที่ว่า คือผมก็อยากอ่านหนังสือเยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มีนู่นนี่ที่เป็นเหตุผลเยอะแยะใช่ไหมแต่พอต้องมาสรุปหนังสือเนี่ยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการวางกรอบว่าไม่รู้ว่าจะยังไงไม่รู้แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์อ่ะ คุณต้องมีเวลามา อ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่มให้ได้นะครับ ผมก็เลยคิดถึงไปว่าเออเวลามีคนมาถามผมนะว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำทั้งที่มันรู้ว่าดีเนี่ยนะฮะเราก็เราก็ทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าเนี่ยคือวิธีหนึ่งนะการกำหนด คอมมิชเมนต์บางอย่างกับตัวเอง และพยายามที่จะทำให้ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องเป็นคอมมิชเมนต์ที่เหมือนกับคือคนอื่นรับรู้ด้วยอ่ะเนาะมันก็จะยิ่งทำให้อันนั้นอ่ะมันมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองไปออกแบบกันดูได้นะครับจริงๆ ผมคิดว่าการทำอะไรก็ตามเนี่ยความตั้งใจแรงต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการออกแบบสิ่งแวดล้อมก็สำคัญการวางแผนก็สำคัญซึ่งเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ด้วยที่เราจะพูดนะที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดนี้นะครับเขาพูดถึงว่าคุณเคยสงสัยไหมว่านักกีฬาเก่งๆ ซี อี โอ เก่งๆนะครับ หรือว่าแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นนักเรียนที่เก่งหรือเป็น พ่อแม่ที่เก่งนะฮะเขาฝึกทักษะ อะไรกันแล้วทำไมพวกนี้เขาดูเหมือนกับว่า ไม่เหนื่อยที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเลยนะครับเปิดรับความรู้เรื่องใหม่เผชิญหน้าความท้าทายใหม่ๆนะครับทำไมคนแบบนี้ถึงเป็นอย่างนั้นได้นะครับเขาบอกว่าความเป็นเลิศเนี่ยนะฮะหรือว่า excellent เนี่ยนะ ไม่ได้มาจากการทำงานหนักอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเรื่องของการผสมผสานการทำงานอย่างชาญฉลาดนะครับการเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเอง การมีวิธีการในเชิงกลยุทธ์ในการรับมือกับความท้าทายในชีวิตการเข้าใจความเสี่ยงนะฮะการทำ risk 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 mitigation plan นะครับ และต่างๆอีกหลายอย่างที่จะคุยกันในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งนะฮะมันไม่ใช่แค่แรงอึดอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้ดีขึ้น เรียนในสิ่งที่คุณอยากเรียนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จไปได้เรื่อยๆนะครับ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเขาพูดถึงคุณค่าและเป้าหมาย จริงๆบอกว่ารากฐานของงานที่ดี คนที่ทำงานเก่ง หรือคนที่ใฝ่หาความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยนะครับ มันต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในค่านิยมแล้วก็เป้าหมายของเรานะฮะซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดหรือจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ หากจุดเริ่มต้นนี้ผิดแล้ว มันมีโอกาสสูงมากเลยที่เราจะเป๋ นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเราใช้แรงอย่างเดียวเนี่ยวันหนึ่งมันจะหมด แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเราทำไปเพราะอะไรเพื่ออะไรทำไมถึงต้องทำแบบนี้ อย่างมีเหตุมีผลแล้วตัวเราเองก็ยอมรับเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเหมือนกับวันที่หมดแรงก็ยังรู้ว่าทำไมต้องทำต่อแบบนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่หนังสือเรื่องนี้พูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่า crafting a personal credo นะฮะ crafting a personal credo อันนี้คือผมแปลเป็นภาษาไทย ว่าการเขียนธรรมนูญชีวิตแล้วกันนะครับ การเขียนธรรมนูญชีวิต ซึ่ง มันเป็นกระบวนการที่ยากนะอันนี้ต้องบอกตรงแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนควรจะต้องทำนะครับ คำว่าธรรมนูญชีวิตเนี่ยก็คำที่ใกล้เคียงกันแต่คนอาจจะคุ้นมากกว่าคือธรรมนูญครอบครัวใช่ไหมกฎการอยู่ร่วมกันของคนในครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวที่ต้องทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่จะปะทะกันทางความคิดตลอดเวลานั่นแหละนะครับแต่ว่าทำยังไงจะให้คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันได้เขาก็เลยเขียนธรรมนูญครอบครัวขึ้นมาไอ้ธรรมนูญชีวิตเนี่ยก็มีมีหลักการคล้ายๆกันคือว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือเวลาเราต้องตัดสินใจอะไรเนี่ยเราต้องชัดเจน ความชัดเจนมันยืนอยู่บนเรื่องอะไร มันยืนอยู่บนค่านิยมของเรา ซึ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับเรื่องนี้ นะครับเพราะมันจะสะท้อนไปในตัวตนของคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ลึกที่สุดของคุณเลยอะว่าตัวตนของคุณอะคุณจะเป็นคนแบบไหน แล้วคุณต้องการชีวิตแบบไหน ซึ่งจะต้องใช้เวลานิดนึงนะในการที่ค่อยๆนั่งคิดนั่งกระเทาะนะฮะแล้วก็ทำออกมาเป็น เป็นรูปธรรมนะครับผมเล่าแบบนี้แล้วกันว่า การเขียนธรรมนูญชีวิตเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะฮะเพราะว่ามันจะมันจะช่วยให้คุณ ดำเนินชีวิตได้อย่างง่ายนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราบอกว่าเราจะ ทำเฉพาะอาชีพที่ do no harm คือไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำร้ายคนอื่นนะครับคำว่าอาชีพที่ไม่ทำร้ายคนอื่นเลยเนี่ยหรือไม่มีโอกาสที่จะไปทำร้ายคนอื่นเลยเนี่ยนะครับคือคือไม่ใช่อาชีพถูกกฎหมายทุกอันแล้วกันเออผมพูดอย่างนี้นะครับอาชีพบางอย่างสมมุตินะฮะยกตัวอย่างสมมตินะครับเอาเอาเรื่องนี้ผมคิดว่าเห็นชัดเจนดีสมมุติว่าวันนี้นะครับเขาอนุญาตให้เปิดบ่อนคาสิโนได้ และไม่มีอะไรผิดนะผมพูดอย่างนี้ก่อนคือผมไม่ได้เพียงแต่ว่ามันจะเป็นอย่างธรรมนูญชีวิตข้อหนึ่งของผมเนี่ยก็จะมีไอ้ข้อนี้อยู่เนี่ยนะครับ บ่อนคาสิโนถามว่าวันที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วอะใครจะทำไม่ทำเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินอะไรเขาละเพราะว่ามันถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายก็คือ สิ่งที่เป็นกฎพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันของสังคม แต่ถ้ามันผิดธรรมนูญชีวิตของเราเพราะเรารู้ว่าคนที่ติดพนันเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเข้าไปเล่นคาสิโนและยิ่งถูกกระตุ้นด้วยระบบของคาสิโนซึ่งมันพยายามให้คนอยู่ในนั้นนานที่สุดอยู่แล้วนะครับใครเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าการออกแบบคาสิโนเนี่ยนะฮะถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในนั้นนานที่สุดและก็แน่นอนว่าไอ้คนที่ติดพนันและไปอยู่ในคาสิโนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เรื่องเลวร้ายขึ้นนะครับเราก็เห็นมาแล้วอยู่แล้วว่าคนที่ติดพนันเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับชีวิตเขาและครอบครัวเขาเนี่ยและคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยได้มากขนาดไหนและมันไม่จบนะฮะผมเคยมีไม่ได้ไกลตัวมากแล้วกันนะครับที่ติดพนันแล้วก็ผม ผมเห็นชีวิตเขาและครอบครัวเขาเนี่ยพังไปต่อหน้าต่อตาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้เราก็บอกว่าเราไม่ทำคือถ้ามันถูกกฎหมายเนี่ยมันก็คือแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะมันเป็นเพราะมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วใช่ไหมอ่าถ้ามันผิดกฎหมายก็ค่อยว่ากันนะครับแต่เราก็ไม่ทำอยู่ดีอันนี้คือความชัดเจนในธรรมนูญชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางอย่างอ่ะที่ที่เข้ามาปุ๊บนี่คุณแทบไม่ต้องตัดสินใจเลยสมมุติว่ามีคนโทรมาชวนไปทำนะฮะสมมุตินะฮะเราก็ตัดสินใจได้ชัดเจนว่าเราไม่ทำตรงไปตรงมาแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีธรรมนูญชีวิตที่ที่เป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่คนที่ไม่มีข้อนี้ที่คุณมีเขาจะเป็นคนไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเขาแค่มีความเชื่อไม่เหมือนคุณเท่านั้นเองบางคนอาจจะมีธรรมนูญชีวิตอย่างอื่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราเป็นแบบนี้เราก็จะยึดอันนี้ของเรานะครับซึ่งอย่างที่บอกฮะเนื่องจากว่ามันเป็นเหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบกับรัฐก็คือรัฐธรรมนูญใช่ไหมมันเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ไม่มีไม่มีอะไรมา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 ล้มล้างอันนี้ได้นอกจากเราจะไปแก้ไขมันด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีๆก่อน เพราะว่าเมื่อคุณใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันคืออัตลักษณ์ของคุณละคุณจะ defend สิ่งนี้ความเชื่อนี้นะครับ ถ้าเรามองอยู่รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเนาะมองย้อนกลับไปตอนที่เขาประกาศอิสรภาพใช่ไหมครับ รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมเข้าใจว่าเนื้อหาหลักๆแทบไม่เคยเปลี่ยนนะครับอาจจะมีการแก้ไขนิดหน่อยแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยแทบไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นสองร้อยกว่าปีเราเราสามารถบอกได้เลยนะว่าการสร้างชาติของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบประเทศเขาก็ตามเนี่ยนะฮะมันถูกสร้างขึ้นมาจากส่วนเยอะเลยแหละนะฮะมาจากรากฐานของรัฐธรรมนูญ ฉบับนั้นแหละ ผมคิดว่าคนเราก็เหมือนกัน นะฮะคือมันเป็นอัตลักษณ์เราคือพอมันถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบกับสหรัฐนะเปรียบเทียบสหรัฐเป็นคนเนี่ยนะฮะ เขาก็จะ defend ในสิ่งที่เขาเชื่อมากที่สุดคืออิสรภาพอิสรภาพในการพูดอิสรภาพในการ ถือครองอาวุธอะไรแบบนี้นะคือเราก็เห็นว่าเขาก็ทำอย่างนั้นใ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 นทุกระดับใช่ไหมครับตั้งแต่ระดับประชาชนถึงแม้ว่ามันจะมีผลเสียเขายังทำเพราะว่าเขาถือว่าเรื่องนี้มันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเขานะครับเป็นเป็นความเชื่อที่ลึกที่สุดนะดังนั้นเนี่ย เราก็ใช้เวลานิดหนึ่งในการทำเรื่องนี้นะครับมันค่อยๆเปลี่ยนไปได้ตามวัตถุประสงค์ของชีวิตนะฮะแต่ว่า เป้าหมายระยะสั้นระยะยาวนะครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องสุขภาพเรื่องการที่คุณจะคัดกรองใครเข้ามาในชีวิตเรื่องอาชีพการงานความเชื่อทางจิตวิญญาณแม้กระทั่งงานอดิเรกหรือสิ่งที่คุณอยากส่งต่อให้โลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มาจากธรรมนูญชีวิตของคุณทั้งสิ้นความหลงไหลนะครับความตื่นเต้นนะครับแรงขับดันของคุณทั้งหลายเนี่ยนะฮะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาอยู่ที่ที่เรื่องเนี้ยคือมันจะต้องมาที่อยู่ในทิศทางเดียวทิศทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางการเดินทางสู่การไปหาตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ เราจะเรียกว่าตัวตนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ได้หรือว่าตัวตนที่สร้างคุณค่าได้มากที่สุดก็ได้เนี่ยนะครับมันมาจากรากฐานของการตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ แล้วก็ค่านิยมต่างๆที่เราแสดงออกเนี่ยผ่านธรรมนูญส่วนตัวของเรานี่แหละนะครับ เราจะเข้าใจความหลงไหลเราจะเข้าใจความท้าทายของเรานะครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากสำหรับคนที่อยากจะไปให้สุดศักยภาพของตัวเอง จะเห็นว่าอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการใช้แรงอะไรเลยนะฮะคือมันเกี่ยวกับว่า เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองซะก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆผมยืนยันอีกทีว่าเรื่องนี้มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ไปได้ไกลนะแต่มันจะง่ายขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่คุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะทำหรือไม่ทำมันตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าอันนี้มันไม่มันไม่สอดคล้องกับ หลักการของคุณแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องคิดเรื่องนี้ออกมาแล้วก็เขียนออกมาให้ชัดเจนนะครับ เรื่องที่สองคือ mindset จริงๆ mindset เนี่ยมันมันเป็นยิ่งกว่าบุคลิกภาพยิ่งกว่าอะไรแบบนี้นะมันคือมันคือทางเลือกการที่เราวาง mindset แบบไหนเนี่ยนะฮะเราก็จะบังคับให้เราเลือกเส้นทางในแบบนั้นด้วยแต่ mindset เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมี mindset อย่างเดียวนะกับทุกบทบาทของคุณ นะฮะอันนี้อาจจะเป็นอันที่เราไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ คือบทบาทของการเป็น ผู้นำธุรกิจ mindset ก็จะเป็นแบบหนึ่ง บทบาทของการเป็นพ่อแม่ นะครับ mindset ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าหากเราเอา mindset ของ ซี อี โอ มาเป็น mindset ของสิ่งนี้เขาเขาเคยพูดไว้เลยนะ อย่าเอา mindset ของการเป็น ซี อี โอ มาเป็น mindset ของพ่อแม่นะครับเพราะมันมันมันคนละ mindset กัน mindset ของ ซี อี โอ เนี่ยมันมาจากความกล้าเสี่ยงอาจจะมีความดุดันอาจจะมีความ aggressive อะไรอยู่ในนั้นนะนะผสมผสมกัน แต่ว่า mindset ของพ่อแม่เนี่ยมันจะต้องเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและจริงๆอาจจะมีความกล้าเสี่ยงน้อยลงไปด้วยซ้ำเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นใน คนคนเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมี mindset ที่หลากหลายด้วย พูดถึงอีกอันหนึ่งนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการทาง mindset เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไปพูดในภาพใหญ่มากขึ้นเนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่สามองค์ประกอบสำคัญอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นทัศนคติความพยายามและพฤติกรรม นะครับพูดถึงทัศนคติเนี่ยเรา พยายามที่จะตรวจสอบนะฮะแล้วปรับทัศนคติของเราอยู่ตลอดเวลา แนวโน้มคือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรวจสอบและปรับทัศนคติของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับความคิดเชิงลบจะเข้ามานะครับซึ่งอาจจะขัดขวางความก้าวหน้าของคุณได้นะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องทำโดยตลอดคอยมาเช็คนะครับคอยผลักดันให้คุณจัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องและมีทัศนคติในเชิงบวกนะครับขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าทัศนคติในเชิงบวกไม่ได้แปลว่าการมองโลกสวยนะฮะแต่ว่าเป็นการมองโลกอย่างมีความหวังใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของความพยายามนะครับความพยายามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่า เรามีความพยายามอยู่ในช่วงเวลาแบบไหนอะไรเป็นตัวกระตุ้นที่ดีอะไรเป็นตัวทำให้ความพยายามหายไปนะครับเพราะว่าความพยายามเนี่ยมันเป็นจุดที่ผมใช้คำว่าเป็นตัวจุดชนวนที่สำคัญนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นเราต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยส่วนพฤติกรรมเนี่ยนะครับพฤติกรรมเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นกิจวัตรแล้วก็จริงๆมันเป็นนิสัยที่เราทำทุกวันนะฮะมันมันสะท้อนถึงสิ่งที่คุณอยากได้นะครับพฤติกรรมเราต้องพยายามที่สุดที่จะทำพฤติกรรมของเราให้ตรงกับทัศนคติและความพยายามที่เราตั้งใจนะครับหรือพูดอีกทีนึงก็คือว่าจริงอยู่เวลาเราพูดอะไรออกไปอย่างผมเล่าเรื่องอะไรออกไปเนี่ยนะฮะมันก็มีหลายอย่างที่ผมเล่าเสร็จแล้วเนี่ย ผมรู้นะว่าเรื่องนี้ถูก แต่มันทำไม่ได้แต่ผมก็พยายามนะครับคือผมก็จะพยายามเสมอเพราะผมรู้ว่าเรื่องนี้มันถูก นะฮะแล้วก็พยายามพยายามยังไงพยายามโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมแน่นอนฮะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแน่ๆเพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราก็คอยเช็คนะทัศนคติความพยายามและพฤติกรรมนะครับสุดท้ายนะฮะสุดท้ายก็คือการเตรียมใจนิดหนึ่งสำหรับการออกจากพื้นที่ที่เราถนัดเรียกกันว่า comfort zone เนี่ยนะฮะซึ่งผมคิดว่าเราเข้าๆออกได้นะ comfort zone นี่ไม่ได้ต้องออกตลอดนะครับแต่มันจะต้องมีช่วงช่วงบางเวลาบ้างที่ออกจาก comfort zone บ้างเพราะว่าวันก่อนดูเห็นใครส่ง quote ของกังฟูแพนด้ามากังฟูแพนด้าภาคใหม่บอกว่าถ้าคุณทำเหมือนเดิมทุกวันคุณไม่มีทางเก่งขึ้นก็ซึ่งก็จริง คือถ้าเราทำอะไรแบบเดิมไม่ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยนะแล้วเราหวังมันจะเก่งขึ้นในมันคือมันอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนั้นมากขึ้นเนาะแต่ว่า เก่งเนี่ยขยายอ่ะแบบขยายออกไปเนี่ยมันมันน่าจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ mindset นะมุมมองเนี่ยสำคัญมากต้องคอยปรับอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับยิ่งกว่า จี พี เอส อีกอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วใช่ไหมผมว่าต้องคอยมาจูนกันแทบทุกอาทิตย์อะนะคือต้องมาดูว่าให้เราเรายังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่าผมผมหนึ่งในวิธีการนะฮะคือผมก็ฟังพอดแคสต์ของท่านอื่นเหมือนกันใช่ไหมหนึ่งในวิธีการผมก็ใช้วิธีการนี้แหละก็คือฟังพอดแคสต์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวก mindset อะไรต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยพอเราเริ่มเป๋ๆไปเนาะพอเราฟังเราก็แบบเออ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 เราจะต้องกลับมาบนเส้นทางนี้มากขึ้นมันก็เป็นการเตือนได้แบบหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือกระบวนการละนะครับการพาตัวเองไปถึงจุดที่ดีที่สุดของเราได้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับการจัดกระบวนการอย่างรอบคอบวิธีการทำงานนะครับการคัดสรรนะครับกลยุทธ์ต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเราเริ่มต้นจากเรื่องแรกก่อนว่าความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของคุณนั่นคือเวลา นะครับเวลาเนี่ยคือสิ่งที่ คุณมีน้อยลงทุกวัน นะครับดังนั้นเนี่ยการเข้าใจถึงเรื่องเวลาและตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยคือหัวใจเลยของการเริ่มนะฮะกระบวนการที่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยกระบวนการของเราเนี่ยคือว่าเวลาเราดูเรื่องราวต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่เรา ค่อยๆวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราก็จะต้องมาดูเลยว่าทรัพยากรอันเนี้ยซึ่งมีค่าที่สุดเนี่ย ถูกใช้ไปยังไงไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาใส่ในช่องอะไรก็ได้หรือว่าไม่ใช่ว่าเวลามันเหมือนแบบมันมีอยู่แล้วยังไงต้องใส่ให้เต็มไม่ใช่นะฮะเวลามันเป็นของที่คุณจะเลือกใส่ให้กับอะไร นั่นคือองค์ประกอบที่หนึ่ง องค์ประกอบที่สองเนี่ยนะครับคือคุณภาพของแหล่งข้อมูลอันนี้สำคัญมากจริงนะครับเรามีข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับคุณจะต้องมีกระบวนการในการคัดกรองคุณภาพของแหล่งข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและ คุณภาพของมันด้วยคือบางอย่างเป็นเรื่องจริงแต่คุณภาพไม่ดีก็มีนะครับ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะมาจากครอบครัวเพื่อนเพื่อนร่วมงานสื่อ หรือแม้แต่คุณไปหาเองเนี่ยนะครับมีอิทธิพลต่อคุณโดยตรงดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องตรวจสอบปัจจัยในการเอา input เข้ามาเอาข้อมูลเข้ามาตรวจสอบความน่าเชื่อถือตรวจสอบหลักฐานที่มีให้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการประเมินเรื่องที่คุณจะทำใหม่ๆนะครับบางทีเนี่ยเรารับแหล่งข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลที่เราชินนะเช่นคนใกล้ตัวแล้วเราก็เชื่อเลย นะฮะอันนี้อันตรายเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ตรวจสอบดีพอนะครับกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้เราเนี่ยลด ความ bias กับข้อมูลต่างๆแล้วก็ทำให้เรารอบคอบมากยิ่งขึ้นในการเลือกใช้ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นให้เวลานิดหนึ่งนะครับในการตรวจสอบ ข้อมูล เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆนะครับผมเน้นอีกครั้งนะว่าการกระบวนการในการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะฮะ เราจะทำน้อยเมื่อข้อมูลนั้นมาจากคนที่เราไว้ใจ นะครับซึ่งบางทีมันผิดแล้วเราก็เอาอันนั้นอะไปใช้ต่อเลยเนี่ย ต้องระวังมากๆโดยเฉพาะเมื่อเราได้ยินมาจากคนรอบๆตัวเรานะครับ คนที่ยิ่งมีตำแหน่งสูงขึ้นมีฐานะ status สูงขึ้นทางสังคมเนี่ยจะมีบริวารล้อมรอบเยอะข้อมูลจากคนล้อมรอบเหล่านั้นน่ะนะครับต้องคอยเช็คเพราะไม่งั้นนะมันจะถ้ามันผิดเพี้ยนไปเนี่ยนะครับเอาผิดเพี้ยนแบบไม่ตั้งใจก็สร้างความเสียหายระดับหนึ่ง ถ้าผิดเพี้ยนแบบตั้งใจก็คือคนใกล้ตัวคุณมีความตั้งใจอยากจะปลุกปั่นอะไรบางอย่างขึ้นมานะอันนี้ผมพูดแบบรวมๆเลยนะฮะ อันตรายมากๆเลยแหละต้องใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ผมเองก็พยายามนะฮะที่จะหยุดนิดนึงเวลาเวลาเห็นอะไรแล้วก็คิดก่อน ว่าข้อมูลอันนี้มันน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับและเมื่อ double check ได้ก็ควรจะต้อง double check เสมอ นะครับอย่าให้ความ bias ของเราซึ่งเรามีตลอดเนี่ยนะครับ มันมันกลบความระมัดระวังของเราไปทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยผ่านมาถึงตรงเนี้ยนะฮะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำงานหนักเลยนะใช่ไหม เห็นไหมครับว่าเรื่องของการเรียนรู้เรื่องใหม่เรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเออจะต้องทำงานหนักอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดละนะครับ การทำงานหนักจริงๆแล้วมันคืออะไรการทำงานหนักเนี่ยมันคือการอดทนต่อความยากลำบาก ผมเนี่ยนะครับ ต้องพูดแบบนี้เลยว่ามีโอกาสได้คุยกับคนในเจนเดียวกับผมคนที่โตผมแล้วก็คนที่อยู่ระหว่างผมก็เป็นเจน Y เนี่ยนะฮะ เยอะมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย พูดตรงกันหมดว่าน้องๆยุคใหม่นะครับอันนี้อันนี้น้องๆฟังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นนะไม่ได้ไม่ได้เหมารวมนะแต่ว่า เชื่อว่าปัจจัยที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งที่เป็นที่เพิ่งเรียนหนังสือจบมาตอนนี้นะฮะเด็กกว่าผมยี่สิบกว่าปีเนี่ย ประสบความสำเร็จได้หรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะมาตัดกันที่ความอดทนต่อความยากลำบากนี่แหละ ความอดทนต่ออะไรบางอย่าง ใช้คำนี้แล้วกันผมรู้สึกจริงๆนะว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่สำคัญไม่ว่าคุณจะวัยไหนก็ตามนะครับเพราะว่า มันคือการ ทดสอบว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยสามารถ ก้าวข้ามเอฟเฟกต์ของความคิดในสมองได้ไหมอธิบายแบบนี้นะครับ อันนี้อยากให้ถ้าใครอยากลองนะฮะแนะนำให้ลองวิธีนี้ ก็เป็นวิธีที่ดีคุณลองเอาแอปนั่งสมาธิมาสักอันหนึ่งที่คุณใช้อยู่นะครับ กดไปสักสามสิบนาที หรือถ้าเอาให้ดีถ้าให้เห็นให้เห็นภาพเนี่ยหนึ่งชั่วโมง แล้วนั่งพอคุณนั่งไปปุ๊บเนี่ยนะครับอีกแป๊บเดียวนั้นนะคุณจะคิดเรื่องงานคุณจะอยากจดยา นะครับปล่อยความคิดนั้นให้มันผ่านไปลองฝึกดูนะปล่อยมันผ่านไปโดยที่คุณไม่ลุกขึ้นมาจดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยไม่ไม่ลุกขึ้นมาเปิดมือถือไม่อะไรทั้งนั้นปล่อยมันผ่านไปนั่งอีกสักพักนึงคุณจะมีความกังวลอะไรขึ้นมาอยากจะไปดูว่าเมื่อกี้ปิดตู้เย็นหรือยังอย่าปล่อย นอกจากเกิดอะไร emergency จริงๆความคิดต่างๆมันจะขึ้นมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ ปล่อย ให้มันผ่านไปฝืนนะฝืนมากเลยนะฮะ ความคิดอยากจะลุกปล่อยมันผ่านไปความคิดนู่นนี่เข้ามาปล่อยมันผ่านไปเมื่อจบครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณจะพบความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง คือความคิดพวกนี้มันจะมามาไปไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะจริงหรือมันจะ matter กับคุณซะด้วยซ้ำเอาจริงๆแล้ว คุณจะพบว่าหลังจากคุณลุกขึ้นมาจากการทำสมาธิเนี่ย ไม่มีสิ่งใดที่บุบสลายหายไปหรือสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยลืมจดให้นั่นน่ะ โอ้โหบริษัทจะแย่แน่เลยอะไรเงี้ยไม่มีผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคุณต้องลองทำเองอะแล้วคุณจะพบว่าเออความคิดมันทำงานกับเราแบบนี้ นะครับดังนั้นจริงๆความอดทนต่อความยากลำบากในที่นี้เนี่ยความแข็งแกร่งทางจิตใจเนี่ยมันคือการจัดการกับความเครียดความคิดในหัวสมองเรานี่แหละ มันไม่ใช่อะไรเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสมองเรามันจะทำอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะทำแบบนั้นถ้ามันเข้าใจแล้วว่าเดี๋ยวความพวกนี้มันจะผ่านไป คุณก็จะ มีความอดทนหรือมีภูมิคุ้มกันกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ จริงๆสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเรียกว่าการ จินตภาพหรือว่าการจินตนาการเกี่ยวกับภาพของบางอย่างนะครับอันนี้เป็นเป็นเทคนิคที่นักกีฬาใช้เยอะนะครับคือเป็นการฝึกซ้อมทางจิตนะครับของการแข่งเลยที่เราจะมาถึงโดยใช้ประสาททั้งห้าทำให้ช่วงเวลาที่แท้จริงเนี่ยคุณรู้สึกคุ้นเคยคุณจะลดความวิตกกังวลลงนะครับการทำจินตภาพเป็นกิจวัตรเนี่ยนะครับก่อนการแสดงก่อนการแข่งขันเนี่ยนะครับทำอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันฝึกฝน กายภาพของเรานะฮะให้ดี เวลามีความคิดอะไรแวบเข้ามาเนี่ยเราจะจัดการได้ดี นะครับแล้วก็เราจะมีความอดทนมากขึ้นด้วยนอกเหนือจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ยนะครับก็คือมีแผนฉุกเฉินสำหรับการจัดการความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับว่าคุณจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะทำยังไงนะทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับมาสู่เรื่องที่ว่า แม้ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จต่างรู้ทั้งสิ้นว่าการอดทนต่อความยากลำบากในการฝึกฝนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือปัจจัยสำคัญ ที่สุดด้านหนึ่งที่จะทำให้เราอะคว้าสิ่งนั้นมาได้ นะครับแน่นอนว่า มันมีเรื่องของความยืดหยุ่นมีเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์ว่าจะอดทนไปเพื่ออะไรทำไมยังไงพวกนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบางทีมันมันกลับมาสู่เรื่องแค่นี้เลยนะฮะว่าความคิดมันจะเข้าไปเข้ามาแล้วก็จะชวนให้คุณเลิกแต่คุณจะต้องมีวิธีการที่จะจัดการกับความคิดเหล่านั้นเราไม่เลิก นะฮะบางทีมันก็แค่นี้เองเหมือนในตอนที่ผมนึกถึงได้ก็คือสมัยก่อนที่วิ่งเนี่ยนะฮะช่วงนี้ผมตั้งแต่เจ็บมานี้แบบยังกลับไปวิ่งจริงจังไม่ได้วิ่งเล็กๆน้อยๆได้แต่ว่าวิ่งแบบวิ่งมาราธอนนี่คงอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ เอ่อช่วงสมัยที่วิ่งตอนนั้นเนี่ยนะฮะมันจะถึงจุดหนึ่งอะ ที่คุณต้องปล่อยให้ความคิดในสมองคุณจะหยุดวิ่งเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยปล่อยมันผ่านไปแล้วก็เพียงแค่บอกกับตัวเองว่าให้เอาเท้าที่อยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหน้าแค่เนี้ย จนกว่าจะถึงเส้นชัยนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นประมาณกิโลหลังๆละนะครับสักสามสิบห้าอะไรแบบนี้นะฮะ ข้อที่ต่อไปนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันคือความสมดุลและการฟื้นตัวนะครับในขั้นตอนสู่การเรียนรู้เข้าไประดับ excellence ของคุณเนี่ยนะจุดสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือประสิทธิภาพสูงสุดไม่ได้เกี่ยวกับการผลักไปอย่างเดียวนะครับประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยต้องมีความสมดุลและการฟื้นฟูสำคัญนะครับ วิธีการ อันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถยืนระยะได้นานการเข้าใจเรื่องความสมดุลนะฮะมันสำคัญมากจริงๆเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เราหุ่นยนต์ยังต้องเป็นคะแนนแต่จริงๆแต่มนุษย์เราเนี่ยซับซ้อนกว่านั้นมากนะครับ เรามีเรื่องอาชีพเรามีเรื่องความสัมพันธ์เรามีเรื่องสุขภาพเรื่องจิตวิญญาณเรื่องงานอดิเรกเรื่องต่างๆนานามากมายพวกนี้นะครับเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่การจัดการความสมดุลและเมื่อบางอย่างต้องได้รับการฟื้นตัว นะครับ คุณต้องฟื้นตัวที่เราพูดไปเมื่อกี้เราเรียกว่าเป็นโดเมนของชีวิตนะครับคุณจะต้องเข้าใจว่ามันจะมีบางช่วงที่ความสมดุลในโดเมนเนี่ยมันอาจจะหลุดไปบ้างนะครับแต่ปล่อยไว้นานมากไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องปรับเข้ามาเสมอเวลาเราเครียดสมมตินะฮะเราเครียดมากเนี่ยนะฮะเราจะต้องมีวิธีการจัดการกับความเครียดเพื่อให้ความสมดุลกลับมานะครับการเครียดนานไม่ดีต่อร่างกายและจิตใจนะครับเทคนิคการหายใจแบบ box breathing เป็นหนึ่งในวิธีการที่ work มากนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนถึงนะฮะ ก็คือคุณหายใจเข้าสี่วิ นะฮะเราค้างไว้กลั้นหายใจอ่ะสี่วินะครับหายใจออกสี่วิ เราค้างอีกสี่วินะครับจะเรียกว่าวิธีสี่ สี่ สี่ สี่ก็ได้นะฮะคุณทำแบบนี้สักสิบครั้งเนี่ยความเครียดคุณจะน้อยลงมันเป็นเรื่องทางร่างกายด้วยเนี่ยคือกระบวนการในการจัดการเพื่อความเครียดกลับสู่สมดุลนะครับอย่างอื่นก็เราก็ต้องทำอันนี้เราทราบอยู่แล้วเช่นคุณภาพการนอนนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการมี gratitude นะฮะขอบคุณคนอื่นตลอดการอยู่กับธรรมชาติการทำสมาธิ เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับจะช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วและมีสมดุลด้วยนะครับการรักษาสมดุลและการฟื้นตัวเนี่ยมันเป็นกิจวัตรทุกวันของเรา เราต้องนึกถึงเรื่องนี้อยู่เสมอเพราะเราเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะผลักตัวเองอย่างเดียวโดยไม่เบรกได้นะครับถ้าเราอยู่ในโหมดนั้นนานๆเข้าเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะแนวโน้มก็คือ เดี๋ยวมันจะพัง นะครับหนังสือเล่มนี้กล่าวสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีใครเกิดมาพร้อมกับความคิดอยากจะเป็นเลิศตั้งแต่เกิดนะฮะของพวกนี้มันคือการสะสมแล้วก็การ เข้าใจตัวเองนะครับสิ่งที่ดีก็คือว่าถ้าคุณเข้าใจกระบวนการเข้าใจตัวเองนะครับเข้าใจว่าปัจจัยอะไรสำคัญนะครับวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้องแล้วก็อดทนต่อความยากลำบากแล้วเข้าใจเรื่องการฟื้นฟูเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นเลิศที่สุดของตัวเองได้เสมอซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จริงคือมันฟังดูเหมือนเป็นการเดินทางที่ยาวนานซึ่งมันก็ยาวนานจริงนะครับแต่มันไม่ได้ยากมาก ถ้าเราค่อยๆวิเคราะห์กันไปทีละประเด็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากแบบ เกินความสามารถของมนุษย์เราสามารถทำได้แหละนะฮะและทำไมถึงต้องทำ ผมคิดว่า เราบอกว่าเราจะทำเพื่อความร่ำรวยอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยนะมันไม่ใช่นะฮะคือผมคิดอย่างเงี้ยเราเกิดมาเป็นคน แล้วเนี่ย เราจะเลือกใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะฮะอยากจะใช้ชีวิตชิลๆจะไม่มีไม่มีอะไรผิด แต่ว่าส่วนตัวเชื่อว่าหากเราพาตัวเองไปในจุดที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะไปได้เมื่อวันที่เรากำลังจะตายเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นประสบการณ์ชีวิตเราใช่ไหมครับสะสมเป็นเหมือนแคตตาล็อก เราจะรู้สึกไม่เสียดาย นะฮะว่าเออ เฮ้ยชีวิตนี้มันก็มีอะไรหลากหลายนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าภาคภูมิใจแล้วกันในวันที่เรากำลังจะตายก็คือประสบการณ์ที่เราทำผ่านมาเนี่ยเราเต็มที่กับทุกเรื่องเลย นะฮะเราได้ทำอย่างสุดความสามารถแน่นอนเราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ว่าเปรียบเทียบกับตัวเราเองเราเป็นที่หนึ่งละเพราะว่าเราเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดผมว่านั่นคืออาจจะเรียกได้ว่า เมื่อจากไปมันจะสงบแบบนั้น ก็ได้นะฮะก็เป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะพูดคอนเซ็ปต์กว้างๆหน่อยนึงนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่คอยเตือนใจเราได้ดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.